สวัสดีครับพบกับ กันเช่นเคยนะครับกับสวนบุญประจวบ Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมา ขยายพันธุ์ ครีบปลาวาฬด่างแบบนี้นะครับ ด่างลายสวยแบบนี้เราก็น่าจะทำจำนวนกันไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมในเมื่อพอเราเลี้ยงหนึ่งต้นแล้วเราจะเห็นว่าเขาแตกเงี้ยบางคนก็ไม่กล้าที่ไม่รู้ว่าจะแยกไงถ้าแยกเราจะตายไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาทำนะครับมาแยกทำจำนวนกับลิ้น มังกรครีบปลาวาฬนะครับ ด่างๆนี้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับ พอเราเทกระถางมาเราจะเห็นรากเขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับต้นไม้เขาก็จะมี จริงๆเขาจะมีความแข็งแรงอยู่ในตัวเขาเองอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับแต่ผมยังไม่ได้เตรียมก็คือกรรไกร ก็อย่างง่ายๆเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกวิธีอุปกรณ์อะไรมากมายก็แล้วแต่ที่เรามีนะครับอาจจะเป็นมีดหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างนี้เราก็แยกไปเลยครับตัดแยกไปเลยอย่างเงี้ยชึบเข้าไป นี่นะครับเราได้อันนี้หนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับแล้วก็ แยกออกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดชึบเข้าไป นี่นะครับในหนึ่งกระถางเราก็ได้มาแล้ว3ต้นนะครับ แล้วก็ตามทฤษฎีนะครับที่เขาว่ากันไว้นะครับก็ส่วนใหญ่เลยจริงๆอ่ะผมก็หักแล้วผมก็ไม่ค่อยทาปูนไม่อะไรนะครับแต่อันนี้ทำตามทฤษฎีที่เขาว่ากันไว้เนาะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมไม่ทาปูนเหลือก็เลยทาให้ สักนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะครับปกติผมก็ไม่ทาแล้วครับผมทำจำนวนเยอะมานั่งทาผมว่ามันเสียเวลา แต่อันนี้ทำให้มันดู ครบกระบวนความนะครับเดี๋ยวพี่ๆหลายคนว่าเราไม่ต้องทาหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมแล้วคราวนี้เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ในการเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนรากที่ยาวเกินไปพวกนี้นะครับตัดออกเลยนะครับ มันจะยาวเกินไปนะครับจะได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อน แล้วเรามาดูวัสดุต่อไปที่เราต้องเตรียมนะครับ สำหรับพวกรากนี้เอาเดี๋ยวแยกมาก่อน เราดูก่อนนะครับว่าดินที่ยังอยู่อย่างเงี้ยมันดูแล้วมันได้คุณภาพอยู่ไหมนะครับถ้าได้คุณภาพอยู่เราก็เอามาผสมกับมะพร้าวหรือวัสดุปลูก ต่อไปได้นะครับอย่างพวกนี้ที่ผมดูแล้วนะครับมันยังสามารถใช้ได้นะครับยังไม่ต้องทิ้งนะครับ ผมจะใช้มะพร้าวสับแบบนี้นะครับ มะพร้าวสับไม่ถึงกับละเอียดนะครับ หรือว่ามีมะพร้าวสับละเอียดก็ได้นะครับแต่ว่าใหญ่ๆกว่านี้นะ ก็เอามาผสมเลยนะครับ มาผสมกับ ดินเก่าที่มีอยู่นะครับเพราะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ อันนี้อุปกรณ์การวาง แล้วก็กระถางที่ผมใช้เป็นเบอร์เดิมนะครับกระถางไซส์เดิม8 นิ้วอย่างนี้นะครับ ผมจะใส่ มะพร้าวเพื่อรองก้นเนี่ยประมาณ1/3ของกระถางนะครับแบ่งกระถางเป็น3ส่วนนะครับแล้วก็ใส่มะพร้าวรองก้นไป1ส่วนนะครับมันจะเหลือ3ส่วนด้านบนนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ปุ๋ยเลยนะครับปุ๋ยหาย จะใส่ปุ๋ย ส่วนใหญ่เลยต้นไม้ผมจะใส่ปุ๋ยไว้สำหรับรองพื้นอย่างเดียวนะครับแต่ จะไม่ค่อยโรยบนนะครับเวลาโรยบนอ่ะเวลาเราขนส่งหรือว่าเวลารดน้ำเขาจะกระจายออกไป จะเขาเรียกว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับต้องใส่ให้มันมีประโยชน์คือใส่อย่างนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะมาวัดวิธีการวาง <coughs> ถ้าเราใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับมันจมจนเกินไป เรากะว่าให้ถมเขาอยู่ประมาณนี้นะครับ ถมอยู่สักประมาณนี้นะครับถ้าใส่ไป1/3แล้วมันยังต่ำอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ใส่ไว้เป็นเกณฑ์เฉยๆนะครับ เรากะว่าถ้ามันจะวางได้พอดีอย่างนี้นะครับมันจะได้อยู่ในรูปทรงที่สวยงาม นี่นะครับ แล้วเราอย่าลืมว่ามะพร้าวนะครับมันเป็นวัสดุปลูกที่โปร่งมากๆนะครับ อย่าลืมที่เราจะต้องกดเข้าไปด้วยนะครับถ้าเราไม่กดออกซิเจนในกระถางจะเยอะจนเกินไปนะครับทำให้รากเดินยากนะครับ ดินแน่นวัสดุปลูกแน่นเกินไปรากก็เดินยากนะครับโล่งเกินไปมันก็เดินยากนะครับเอาอยู่ที่ความพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางนะครับ
ลายสวยมาก เธอจ๋า ครีบปลาวาฬมันมีกี่ลาย
ครีบปลาวาฬมันก็จะมีจริงๆมันมีหลายชนิดมากเลยนะครับครีบปลาวาฬ มีทั้งด่างแล้วก็ไม่ด่างแล้วก็จะมีขอบทองขอบแดง มีเยอะนะครับจริงๆครีบปลาวาฬเขาก็จะมีชื่อจำเพาะของเขาอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องชื่อนะครับ ก็จะมีผมก็จะแยกแค่เพียงว่าด่างกับไม่ด่าง จริงๆเขาจะมีชื่อนะครับเหมือนลิ้นมังกรทั่วไปก็จะมีชื่อนะครับ ลิ้นมังกรแคะลิ้นมังกรทอร์นาโดเฮอริเคนลิ้นมังกรเจดีทองพวกนี้ก็มีชื่อ จำเพาะของเขา แต่ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องชื่อสักเท่าไหร่ ผมก็จะรู้วิธีการเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ครับ อันนี้ผมก็จะพาทำแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ และอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ว่าขยายพันธุ์ตัวไหนนะครับ เพื่อที่บ้านมีอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะขยายพันธุ์นะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงทำแบบนั้นได้ไหมแบบนี้ได้ไหมก็ คอมเมนต์บอกผมมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาขยายพันธุ์นะครับ จะพาทำเพราะในหนึ่งวันเนี่ยผมขยายพันธุ์ต้นไม้เยอะมากครับเป็นร้อยๆเป็นร้อยต้นเลย เพราะทำจำนวนเยอะมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะครับ ที่สั่งกันเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นทางแบบพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปขายต่อแล้วก็ที่จะไปเลี้ยงดูนะครับ ก็มีหลากหลายราคาแล้วก็หลากหลายชนิดนะครับ ที่สวนก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะพวกตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะมีไม้ผลก็มีนะครับ กล้วยไม้นะครับ ไม้มงคล ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ด่างทุกชนิดเลยนะครับ มีทุกชนิดเลยนะครับเป็นแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า ราคาที่ซื้อจากผมไปเนี่ย มัน ผมว่าจะคำนวณไว้แล้วว่าจะต้องคุ้มค่ากว่าที่ว่าเราไปซื้อขับรถไปแล้วไปซื้อตามร้านต้นไม้นะครับ บางทีไม่มีแพงกว่า ซื้อที่ผมเลยจบครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายนะครับ ว่ามีปัญหานู้นอันนี้ผมจะแนะนำได้ทั้งหมดเลยว่าต้องเลี้ยงดูยังไงนะครับ ซื้อกับคนปลูกนะครับ ได้ความมั่นใจกว่าซื้อกับพ่อค้านะพ่อค้าบางทีเขาไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไง บอกไปผิดๆแล้วก็ไปเลี้ยงแบบที่ผิดนะครับ อ่ะนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการแยกแล้วก็ขยายพันธุ์ลิ้นมังกร ครีบปลาวาฬนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวด่างแบบนี้นะครับ พอมันสวยๆแบบนี้เนาะเราก็แยกทำจำนวนไว้นะครับ ให้มันมีจำนวนเยอะๆนะครับ อนาคตข้างหน้าเราอาจจะแบบแบ่งปันให้เพื่อนหรือว่าขายให้เพื่อนก็ยังพอได้กำไรคืนทุนสิ่งที่เราได้เสียเงินซื้อมานะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆเขาจะมีวิธีการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่จะได้จำนวนจริงๆ อย่างที่ผมทำจริงๆนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปทำนะครับ พวกในตระกูลลิ้นมังกรนะครับครีบปลาวาฬแล้วก็ อะไรอะ ดาบ ไออะไรนะไอที่เป็นพวกงาช้างอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปทำว่า ที่จะทำจำนวนกันจริง ๆ นะครับ ว่าทำกันแบบไหนที่ได้แบบจากหนึ่งต้นนะครับ ได้เป็นร้อยๆต้นอย่างเงี้ยมาทำกันยังไงนะครับเอาไว้คลิปหน้าผมพาไปดูนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมมอบให้นะครับ เกี่ยวกับการทำต้นไม้ขยายพันธุ์ต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ